มาต่อกันคลิปที่แล้วนะครับ มีน้องคนหนึ่งครับถามมาว่า พี่แยงนมหนูยังไงใช้อะไรแยงนะครับ วันนี้เราจะมาบอกกันนะ คือใช้อะไรแยงก็คือใบเลื่อยที่หักแล้วนะ เราก็เนี่ยทำเงี้ย เราตัด ใช้ใบตัดหินเจีย ตัดมัน ให้เป็นสภาพแบบนี้ แล้วก็รับคมตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ให้ปลายแหลมๆ ใบเลื่อยนะ เอาไว้แยงนมหนูได้ เอาไว้เขี่ยอะไรเล็กๆได้ อันนี้ผมจะมาแยงให้ดูนะวันนี้ นี่ อันนี้คือนมหนูอันใหม่ซื้อมา อันนี้คืออันเก่า เห็นไหมครับ รูต่างกันเลย เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ได้ให้ดูชัดๆ นี่รูเล็กนิดเดียวนะ เดี๋ยวดูอันของเรา ผมซื้อมาให้ดูเปรียบเทียบนะครับ ผมไม่ได้ใส่ เห็นไหมครับ ว่าขนาดมัน แตกต่างกันเยอะมาก เราจะแยงมัน สมมุติว่า อันเนี้ย สมมติว่าเราใช้อยู่อันเล็กเนี่ย เราใช้อยู่แล้วมัน บางไป เราก็ทำอย่างนี้ครับ เอาเนี่ยไอ้แหลมๆนะครับ ยัดเข้าไปในรู แล้วก็คว้านครับ หมุน หมุนก่อน สองรอบ หนึ่ง สอง ออกมา เราก็ดูรูนะ เราก็เป่า เราก็ดู ไม่ได้ก็แยงข้างหลังมั่ง หนึ่ง สอง เนี่ยครับ ดู มันจะออกมาเป็นแบบนี้ แบบว่ามันจะออกมาติดที่มือเรา เนี่ย ทองเหลืองอะ เราก็ แยงไปจน หรือถ้าคนขยันขยัน เราก็แยงทีเดียว แบบแยงทีนึง เอาไปใส่ แล้วก็ดูอาการรถว่ามันเป็นยังไง มันหนักหรือมันบาง แล้วก็ ถอดมาแยงใหม่ ถ้ามันบาง ถ้ามันหนาไป เราก็ใช้สายไฟก็ได้ สายไฟแหย่เข้าไป เส้นหนึ่ง เทคนิคง่ายๆครับ ทำรถ ผมก็แยงเรื่อยๆ เพราะนี่ผมซื้อนมหนูมาเบอร์ 80 เบอร์เล็กมาก 85เนี่ย ดู ไม่เห็น เห็นไหม นมหนู 85เนี่ย แยงกัน ให้ได้ขนาด ที่เราต้องการนะ คือว่ามันดีอ่ะ เอาง่ายๆเราไม่ต้องไปซื้อเสียตังค์ซื้อนมหนูใหม่อ่ะ อันนึงก็ต้องกี่บาทแล้ว30-40แล้วนมหนูอันนึง เดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบ อันนี้ใหญ่กว่าเดิมไหม ดู เปรียบเทียบ มันก็ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ใหญ่กว่าตอนแรกนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ตอนวันนี้ก็สวัสดีครับ